ยมีเลยนะ ไม่เคย จริง ๆ มันต้องนะ เวลามีอะไรเนี่ย ข้างในนั้นต้องช่วยกันก่อนนะ มีเครื่องฉีดเครื่องอะไร ไม่เคย เครื่องไม่เคยทำงานเลยอะ ใช่ไหมคะ <chuckles> สังเกตดูเครื่อง พอไม่ได้ใช้ปั๊บเนี่ย มันต้องใช้ประจำไง ไม่ได้ใช้ปั๊บเนี่ย เอามาใช้มันก็ใช้ไม่ได้ ใช่ไหมคะ เพราะมันมีก็วางไว้อย่างงั้นแหละ ถึงเวลาไม่เห็นเคยได้ใช้เลย ได้ดูข่าวไหมคะ? ไม่เคยได้ใช้วิ่งหนีกันทั้ง ก่อ ก่อนเลย วิ่งหนีกันต่างคนต่างวิ่งอะ อืม มันเป็นอย่างงี้ <chuckles> ไม่ เราไม่ซ้อม ไม่ฝึก ไม่ซ้อม แต่ว่าที่ ที่ดีที่อยู่มันไม่มี มันไม่กี่ชั้นไง ถึงเวลามันก็คงจะทยอยกันวิ่งได้ไม่เป็นไรไง แต่ไอ้ถ้า ยี่สิบสามสิบ ชั้นเนี่ยเนาะ เคยไปนะคะ ของ ของญาติน่ะ เขาซื้อไว้อะ มันเป็นที่ ค่อนข้างจะหรูหราหน่อยอะนะ แต่มันคล้าย ๆ มันเป็น เดินเข้าไปมันเหมือนเขาวงกตน่ะ มันเดินเข้าเดินออกเนี่ย เดินยังไงเนี่ย เดิน สอง หนก็เดิน เดินไปเดินมาแล้วมัน ถ้าคนไม่เคยไปเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเดินไปทางไหนวะเนี่ย อืม มันต้องซ้อมเดินหลายหนเลยนะเนี่ย ยังคิดในใจถ้าเรามาครั้งแรกเนี่ย เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราจะหนียังไงวะเนี่ย มันเหมือนเขาวงกตน่ะ เขาสร้างไว้อะ มันยังไงก็ไม่รู้มัน มัน นอกจากคนที่อยู่ชิน ๆ น่ะ เขาก็จะหนีได้นะ แต่ว่ามันเป็น อืม แปลกอะเนาะ ยิ่งหรูหราก็ยิ่งน่ากลัวเนาะ อืม พูดแล้วเหมือน ก <chuckles> พูดแล้วเหมือนกลัว <chuckles> มัน มันก็กลัวนะ ก็ต้องระวัง ทุกวันนี้มันก็ต้องระวัง แต่ว่า อัน อัน อันเรื่องตึกเรื่องอะไรเราไม่ไอ้นี่อยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้อยู่สูงขนาดนั้น ใช่ไหม แต่พูดถึงการ การทำกับข้าวทำอะไรอะ อืม ให้ ให้ระวังอะ ให้ระวัง พวกเราระวังกันไว้นะ เพราะตัวเองเนี่ย เกิดกับตัวเองอะ ตัวเองเป็นคนทำแบบ อื้อฮือ ไหม้หมดเลยอะ อืม ทุกวันนี้ก็ต้องเฝ้าอะ พยายามจะไม่ ไม่คิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เดินมา เดี๋ยวก็เดินมา ไม่เอา ถึงจะอยู่แค่ใกล้ ๆ เนี่ย ก็ไม่ได้อยู่นะ เราลืมได้อะ อืม ระวังไว้ดีที่สุด อืม เห็นข่าวน่ะ เห็นข่าว เพิ่งเห็นข่าวอีก เมื่อ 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 เมื่อวานนี้เห็นไหม เมื่อ เมื่อ สอง วันเนี้ย ที่ ที่เยาวราชน่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ จตุจักรเนี่ย ที่สัตว์ ที่สัตว์ตายไป สองพัน กว่าตัวน่ะ นั่นน่ะ ก็กลัวนะ กลัวนะ อืม ถ้าเกิด หมั่นดูแลมัน เหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่เกิดขึ้น ใช่ไหม แล้วก็ คน คนเลี้ยงเนี่ย ขังสัตว์ไว้เนี่ย เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต้องมีคนไปปล่อยเลย รีบไปปล่อยเลยอะ มันต้อง มันต้อง มันต้องมีความไวอะ มันต้อง มัน แต่ละ แต่ละคนของใครของมัน ของใครของมันเนี่ย มัน ใครก็ได้อะ ออกไปปล่อยเลยอะ ไม่ใช่เจ้าของก็ได้อะ ทุบ ๆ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  อะเนาะ มันต้อง ไม่มีเลยอะ เจ้าของไม่อยู่ก็รอจ อืม แปลกนะ การ การบริหารงานของแต่ละที่เนาะ คือเป็นคน เซนซิทิฟ มากเลยนะ ปล่อยให้สัตว์ตายขนาดเนี้ย รู้ว่ามันสุดวิสัยอะ แต่ว่าพอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันอยู่ดี ๆ มันไม่ได้ไหม้ทั้งหมดนี่ มันค่อย ๆ ไหม้ ใครที่ไม่ใช่เจ้าของก็ทุบ ๆ ๆ ๆ เนาะ ช่วยกันหน่อยเนาะ อืม ไม่รู้นะ <chuckles> ทุกวันนี้ยังทำใจไม่ได้เลยนะ สัตว์น่ะ ถึงแม้ไม่ใช่สัตว์ ของ ของตัวเองก็ ก็ตาม วันที่มีข่าวนะไม่ดูเลยนะ รับไม่ได้เลยอะ แล้วจตุจักรนี่บ่อยเลยนะคะ จตุจักรนี่บ่อยเลยอะ ทำไมไม่มีมาตรการให้มัน อืม คิดแล้วก็ ส เศร้าใจ <chuckles> ฟังแล้วก็รู้สึกสลดใจไหมคะ <chuckles> ขอโทษนะเล่าเรื่องแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นอุทาหรณ์ไง มันจะได้ระวังตัวกันไง พวกเราจะได้ระวังตัว เนาะ ง่วง